สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฉันจะมาแข่งทำหน้าเดียวกับน้องหมาสุดที่รักของฉัน ชื่อว่าน้องมอลลี่เองค่ะ กติกาง่ายมาก ใครทำหน้าเดียวได้นานกว่าคนนั้นชนะ มอลลี่มองหน้าฉันตาแป๋ว เหมือนจะบอกว่าฉันพร้อมแล้ว เริ่มแล้วนะ ฉันทำหน้าเฉยๆ แต่ในใจนี่ขำมาก เพราะมอลลี่ก็ทำหน้าเดียวเหมือนกัน แต่หูของน้องดุกดิกไปมา น่ารักสุดๆ มอลลี่ มอลลี่ อย่าขยับหูสิ ฉันแอบกระซิบเบาๆ น้องหมาก็เหมือนจะทำหน้านิ่งขึ้นไปอีก แต่คราวนี้หางเริ่มกระดิกแทนแล้ว โอ๊ย ไม่ไหวแล้ว ฉันหลุดขำออกมา น้องมอลลี่เห็นฉันขำ ก็กระโดดเข้ามาเลียหน้าใหญ่เลย สรุปว่าฉันแพ้ แต่ไม่เป็นไร ถึงจะแพ้ แต่ก็ได้เห็นน้องหมาทำหน้าตลกๆ ก็มีความสุขแล้วค่ะ ใครอยากลองเล่นเกมนี้กับน้องหมาที่บ้านบ้าง ลองดูนะคะ รับรองว่าสนุกแน่นอน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย